ติดฟิล์มรถยนต์ไฟฟ้า BYD แนว Tesla วันนี้นะครับก็มีรถยนต์ BYD สีเทานะครับสนใจมาติดฟิล์มกับเราที่บริษัทไทย ซี แซด ฟิล์มนะครับโดยวันนี้ลูกค้าสนใจเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ นะครับโดยความต้องการของลูกค้าเนี่ยอยากจะติดฟิล์มเป็นลักษณะแนวคล้ายๆรถ Tesla นะครับนั่นก็คือโซนกระจกครึ่งหน้าของตัวรถนะครับก็จะสว่างๆหน่อยนะครับส่วนครึ่งหลังของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเข้มนะครับเหมือนรถ Tesla นะครับเราจึงแนะนำสูตรติดฟิล์มนั่นก็คือบานหน้า สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ ยี่สิบห้า ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของคู่คนขับเป็น สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ สิบห้า ความเข้มอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนครึ่งหลังของตัวรถเป็น สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ ห้า ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนหลังคาสลูปก็เป็น สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ ห้า ความเข้มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดค่ากันความร้อนและความเข้มของฟิล์มทั้ง สาม รุ่นนะครับก็เป็นดังนี้เลยครับ ต่อมาเรามาชมขั้นตอนการติดฟิล์มของรถ BYD ด้วยฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ กันได้เลยครับ สังเกตดีไซน์ของตัวรถนะครับ รถสีเทานะครับฟิล์มก็จะมีการไล่สเต็ปสีนะครับ ก็ดูสวยงามโดดเด่น ลักษณะของตัวกระจกก็จะคล้ายๆของรถ Tesla นะครับ ก็คือด้านหน้าสว่างด้านหลังเข้มนะครับ หลังคาเข้ม ในส่วนของค่ากันความร้อนก็ถือได้ว่าดีเยี่ยมนะครับ วิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับ ก็จะได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกต่างจังหวัดขับในเวลากลางคืน หรือการถอยจอดในอาคารนะครับ ด้วยสูตรนี้ก็จะทำได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถก็สังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะของเข้มทั้งหมดนะครับ หลังคาก็จะเข้มด้วยเนี่ย ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ คนด้านนอกก็จะมองไม่เห็นคนด้านในนะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูที่ราคาติดฟิล์มรถยนต์ไฟฟ้า BYD คันนี้นะครับแนว Tesla ด้วยติดเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic ไอ อาร์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟิล์มรุ่นรองท็อปของ สาม เอ็ม นะครับ เราก็ติดให้ลูกค้าท่านนี้ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วมีใบรับประกันให้ถึง เจ็ด ปี สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับช่างแขกก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง นะครับ หรือว่า ไลน์ at ซี แซด Film วันนี้ก็ขอจบการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ไฟฟ้า BYD สูตร Tesla เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ